ตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะบ่แม่นเอกสารที่มุ้ยมาจากกลุ่มแรงงานแล้วก็มาหางานเมืองนอกนั่นเองเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ มาคุยกันอีกตามเคยเนาะ มื้อนี้สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่จงอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าหมอเขาว่าบ่เป็นหยังดอก กลับคืนไปเฮ็ดงานได้คือเก่าว่าซั่น ก็เลยต้องกลับคืนไปคือเก่านะคะ แต่ว่าอาการไอ <laughs> ก็ยังบ่ได้บรรเทาเนาะค่ะทุกคน ก็ต้องทำใจเนาะค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเฮ็ดอยู่ตลอดก็คือดื่มน้ำอุ่นเนาะค่ะ เสียงหาย แล้วก็กลิ่นบ่ทันได้กลับคืนมาตามปกติ อันที่จริงแล้วนะเนาะ ถ้าเรายังเป็นอยู่จั่งซี้น่ะก็คือเขาบ่ให้กลับคืนไปง่าย แต่ว่าหมอเขาบอกแล้วว่าให้พักแค่เจ็ดมื้อเนาะค่ะ เจ็ดมื้อก็รวมทั้งแบบว่าบ่ได้รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ รวมแค่มื้อที่เราหยุดจากอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็บวกอีกสองมื้อเพิ่มจากอาทิตย์นี้นั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าหาก ก็ลองเบิ่งก่อนนะคะว่ามันสิเป็นจั่งใดไปเฮ็ดงานมื้ออื่น แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะทุกคน เพราะว่าการงานเขาก็บ่อยากให้เราเสียเวลาเวลาอยู่บ้านพักผ่อนถิ้มไปซื่อๆ แม้นเราสิมีใบประกอบการ อ่า เรื่องเป็นเรื่องป่วยอยู่ก็จริง แต่ว่าการที่หมอเขาสิตัดสินใจให้เราอยู่บ้าน อ่า โดนกว่าเก่านี่ก็ เขาก็บ่ได้ว่าทันทีทันใดสิให้เบิดทุกๆคนนะคะทุกคน เพราะว่า มันก็คนเป็นหลายเนาะ มันจั่งใดล่ะ ถ้าเป็นหลายหลายแล้วละบาดคนเฮ็ดงานบ่มี เพื่อที่สิมาต่อยอดให้ผู้ที่เป็นอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ มันก็บ่ได้ มันก็เลยต้อง เอ่อ ถ้าไคแหน่แล้วก็คือแค่กลับคืนไปเฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าคนที่เขาเจ้าบ่ทันเป็นนี่ติล่ะนะคะ มุ้ยก็บ่แน่ใจว่าเรายังเป็นพาหะนำโรคบ่นะคะ แต่ว่าหาก เอ่อ ก็ต้อง ปิดปากประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เพื่อหยัง เพื่อป้องกันบ่ให้หมู่ให้พวกติดนำเนาะค่ะ เชื้อโรคน่ะเรามีอยู่ในตัวเราแล้ว แต่ว่าผู้อื่นเขาบ่ทันได้มีจั่งซี้ ผู้เขาบ่ทันได้เป็นได้ป่วย เขาก็บ่อยากเป็นอยากป่วยเนาะค่ะ บ่มีไผอยากได้ดอกนะคะ คุณโควิดนี่ เพราะว่ารู้สึกว่าทรมานมาก มุ้ยเป็นนี่มุ้ยบอกเลยว่า ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากเจออีกเนาะ ถ้าร่างกายเราแข็งแรง เราอาจสิเป็นแค่รอบเดียวแล้วก็จบนะคะ แต่ถ้าร่างกายเราบ่แข็งแรง มันอาจสิกลับคืนมารอบที่สองได้ ไผสิรู้จักเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เตรียมตัวให้พร้อมก็คือพักผ่อนให้มันเพียงพอนะคะ ถ้าเรามีอิหยัง ยังขัดอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ คือจั่งมุ้ยมีปัญหากับลมหายใจ มื้อนี้มุ้ยก็ลองพยายามย่าง ย่างดู๋ดู๋แล้วก็ เอ่อ ดื่มน้ำอุ่นอยู่ตลอดเนาะค่ะ ทั้งมื้อเลยมีแต่น้ำอุ่นเนาะ ได้ชาหมากตูมนี่ล่ะค่ะทุกคน นี่ล่ะ ยกมาเป็นกระปุกเลยนะคะ มุ้ยสิเอาติดตัวไว้ตลอดไปไสมาไสย่างไปนู่นมานี่ เริ่มสิแบบแหบๆเข้ามา <laughs> มุ้ยก็ต้องได้ยกดื่มเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนาะต้องเตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่นล่ะค่ะ ตื่นแต่ดึกมื้ออื่นนี่ก็คือเป็นมื้อแรกการสตาร์ทเริ่มงานเนาะ หลังจากหยุดพักผ่อนไปอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนั่นเอง เอาบ่ล่ะก็สิได้ดื่มพร้อมเพราะหยัง เพราะว่าเริ่มใช้อันนี่เสียงหลายก็ ก็เอิ้นว่าเสียงมันเริ่มบางแม่นบ่แล้วก็มันก็เริ่มเมื่อย มุ้ยพยายามแบบต้มพอดีบ่ต้มให้มันจนอันเขาเอิ้นว่าจนเดือดพล่านเนาะ เพราะว่าเวลาเก็บความร้อนมันก็ร้อนอีหลีเด้ทุกคน เบิดมื้อก็เบิดมื้อเด้ค่ะ เผลอๆได้มื้ออีกหนึ่งก็อีกครึ่งมื้อนะคะสำหรับอันกระป๋องอันนี้ ไปไสมาไสบ่ทันได้ไกลก็อยู่แต่อ้อมๆอันเรือนนี่ล่ะค่ะ ว่าสิออกไปย่างก็ย้านไปสวนทางกันกับผู้อื่นเนาะ เราก็ต้องใส่แมสนู่นนี่นั่น มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่ารำคาญตัวเจ้าของพร้อม ก็เลยต้องนั่งเฝ้าเรือนนะคะ แล้วก็เฮ็ดได้ก็คือเอาเสื้อผ้าออกมาถุงมาตากเจ้าของนี่แหละค่ะ แนวมันเฮ็ดได้ เสื้อผ้าเจ้าของเองนะคะบ่แม่นของคุณแฟน คุณแฟนนี่เพิ่นก็ซักเองแล้วก็ออกมาตากเอง เพราะว่าบ่ทันได้กล้าไปจับแตะต้องอิหยังมากมาย แต่เบิ่งเบิ่งแล้วก็ถ้าอาการของแฟนบ่ออกก็หมายถึงว่าก็บ่ติดนะคะทุกคน เพราะว่ามื้อแยกนอนตั้งแต่มื้อแรกที่รู้จักว่าเจ้าของเป็นเนาะ เป็นได้จักมื้อก็บอกเพิ่นส่ำนั้นแล้วก็คือแยกอยู่ไผอยู่มันเนาะค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่การป้องกันของเรามันต้องรอบคอบเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับเรื่องราวทุกๆอย่างนะคะทุกคนคะ โอ้ย ไปฟังน้องเขามื้อนี้ก็น้ำตาตกความๆเนาะ มันเป็นปัญหาครอบครัวที่เราอ่าแยกแยะออกบ่ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าว่าเราให้ไผแล้วเราบ่มีคำว่าต่อรองหรือต่อกรอยากจะให้ก็คือให้ไปเลยนะคะทุกคน เรื่องการเงินบ่หรือว่าอิสรภาพของเขาการใช้ชีวิตนะคะ ที่แบบว่าเราบ่ได้อยู่นำเขาจั่งซี้เนาะ อย่างก็เช่นผู้ใดสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่เมืองไทยนะคะทุกคน ถ้าเราบ่ได้ทะนุถนอมบำรุงเองเนาะ ผู้อื่นเขาก็เฮ็ดคือจั่งใจเรามักก็บ่ได้ มุ้ยถึงได้ตัดสินใจว่าถ้าบ่ทันได้ไปอยู่หรือว่าบ่ทันได้ไปเตรียมพร้อมว่าสิออกไปอยู่เป็นเดือนสองเดือนก็บ่มีโครงการที่จะวางแผนอิหยังมากมาย เพราะว่ารู้ๆอยู่แล้วว่าเราบ่ได้อยู่จุดนั้นเนาะค่ะ อยู่จั่งใดเราสิอยู่ห้องพักบ่หรือบ้านเช่าเราก็ยังอยู่ได้นะคะ แต่ว่าคนที่เขาเจ้าไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้ว อยู่กับพี่น้องป้องปายแล้วก็คือให้พี่ให้น้องเฝ้าอยู่ ลางเทื่อเขาก็เฮ็ดบ่ได้ดั่งใจเราเนาะค่ะทุกคน ขยงขยะ อ่า ชักโครงชักโครกหรือว่าบริเวณบ้านบ่สะองสะอาด ก็หนักใจผู้เราเป็นคนเฮ็ดคนสร้างไว้เนาะ มุ้ยถึงได้บอกเลยว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วเจ้าของหนีจาก อืมหนีจากบริเวณบ้านให้ผู้อื่นรับหน้าที่ไป โดยที่เราจ่ายเงินเดือนบ่หรือว่าให้เขาอยู่อาศัยนะคะเราต้องยอมรับให้ได้ เพราะว่าถ้าเรายอมรับบ่ได้จุดนั้นล่ะคือปัญหาใหญ่สิตามมา คือมันก็สิมีปากเสียงแล้วก็นู่นนี่นั่นหลายอย่าง เพราะหยังเพราะว่าเราให้ อ่ากรรมสิทธิ์เขาอยู่ข้างในบ้านนะคะ คือเขาสามารถเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนั่นเองเนาะ จั่งใดก็เบิ่งดูแลกันเด้อทุกคนค่ะนะ ใจเพิ่นใจเราก็ส่ำส่ำกันนั่นล่ะค่ะ ความคิดมันบ่ได้แตกต่างกันปานใด ของไผไผก็หวงของไผไผก็แพงเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเราแพงแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องไปดำเนินการเองเรื่องดูแลเอง สิเป็นหยังก็ตามนะคะ แล้วก็ คือจั่งว่าล่ะ ตัดสินใจเพิ่นเบิ่งแล้ว ถ้าอิหยังบ่ถูกหูถูกตาเราก็เว้าหยังบ่ได้หลาย เพราะว่ามันอยู่คนละประเทศ อืม เนาะ มุ้ยก็เลยอยากจะเล่าสู่ฟังนะคะ เพราะประสบการณ์มันมีให้เห็นอยู่แล้วนะคะบ่แม่นแค่ว่าเมียฝรั่งทั่วๆไปนะคะ ทุกทุกคน ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสามสิบฝนหรือยี่สิบฝนก็ตามนะคะ สิเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อย ถ้าได้ผ่านมาแล้ว มันก็มีเรื่องเล่าต่อให้กันฟังยาวๆเลยนะคะ บทสรุปแล้วที่เราสิได้นั่นก็คือว่ากำลังใจของเรามันสิถดถอยเฮ็ดอิหยังก็ตามเราก็สิบ่กล้าเชื่อใจเจ้าของ แล้วก็บ่กล้าเชื่อใจไผอีกเลยบ่กล้าวางแผนไว้ แล้วก็บ่กล้ารัดกุมให้ผู้อื่นเฮ็ดให้ต่อเนื่องนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะ คือจั่งเพิ่นเว้าอยู่ทุกๆคนก็เว้านะคะบ่แม่นแค่ว่าด้วยความคิดของตัวมุ้ยเองเนาะค่ะ มุ้ยฟังมาหลายหลายหลายอย่างคือกัน เพิ่นก็สิบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะ มันเป็นการฝึกฝนให้เรามีเอ่อ ความมานะนะคะ อดทนทุกทุกด้าน สิเป็นเรื่องทุกข์ เรื่องน้อยๆ เรื่องหนักสาหัสสากรรจ์ปานใดก็ตามนะคะเราสามารถผ่านอุปสรรคตัวนั้นได้ นั่นคือเพิ่นเพิ่นเคยบอกเนาะแม้กระทั่งพระเราไปฟังเพิ่นเทศน์เพิ่นอันนี้ อ่าอยู่ในวัดในวาจั่งซี้เพิ่นก็ยังบอกเราเนาะค่ะ เป็นหยังสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วนะคะรู้อยู่แล้วว่ามันสิเกิด เป็นหยังเราอั่งบ่เตรียมพร้อมไว้นะคะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นถึงได้บอกเนาะ สิไปหวังพึ่งผู้อื่นมันพึ่งบ่ได้เราต้องพึ่งลำแข้งเจ้าของให้ได้นะคะ อืม บ้าน บ้านเรือนซานลานช่องเนาะ เออ มันบ่เข้าไผออกไผดอก ถ้าถึงตาจนแล้วก็คือข้อยก็เป็นเจ้าของเจ้าก็เป็นเจ้าของ มันก็เว้าได้หลายอย่างนะคะ แม้ขนาดแต่เงินอยู่ในกระเป๋าเราแท้ๆเนาะ มันหล่นออกจากกระเป๋าเราเอ่อปั๊บนี่ก็คือเป็นของผู้อื่นแล้ว สิว่าอิหยังนะคะทุกคน เออ ใจเขานะคะ มันสามารถนั่งยังได้ซะที่ไหนล่ะมนุษย์มนานะคะ ทุกคนเอ๋ย นี่ล่ะ ก็พยายามสู้ต่อไปเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมุ้ยก็พยายามส่งกำลังใจให้คนที่ท้อในเรื่องจุดนี้นะคะมรสุมชีวิตในการ ดูแลครอบครัวเอ่ยนะคะ ถามว่ามุ้ยมีบ่มันก็มี แต่ว่ามุ้ยถือว่ามุ้ยเป็นผู้ให้ไปแล้วมุ้ยก็เสยบ่บ่จำเป็นต้องไปแบบคือไปขุดคุยออกมาเรื่อยๆเพราะว่า มันบ่แม่นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเราที่สิต้องมานั่งเล่าในเรื่องจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วชีวิตของเราเราต้องเดินต่อไปให้เพิ่น สิให้ไผเหนือกว่าเราอะก็ให้เพิ่นปล่อยปล่อยเพิ่นไปนะคะปล่อยเพิ่นไป มื้อสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นมื้อของเราอยู่แล้วเนาะ หนึ่งในร้อยวันนะคะมันก็ต้องมีวันที่หักเหมุมลงมาคือกันคนที่แบบเขาเจ้าได้สุดๆแล้วเขาเจ้าก็ยังมีวันตกต่ำนะคะทุกคนนี่ล่ะต้องพยายามยอมรับตรงนี้ให้ได้นะคะ จั่งใดก็ตามฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ผู้ใดที่ อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะที่ปรึกษามุ้ยไว้เนาะค่ะมุ้ยบ่ทันได้ไปตอบนี่ก็หมายถึงว่ายังเวลามุ้ยนี่บ่ค่อยได้ปานนั้นนะทุกคนแล้วก็ เว้าง่ายโลดมุ้ยคงบ่ทันได้พร้อมกับการที่สิไปตอบจุดๆนั้นนะคะผู้ใดอยู่หลังบ้านเนาะบอกตรงโลดเพิ่นอยากจะยินเสียงนี่ล่ะแต่ว่ามุ้ยมีเวลาที่สั้นขนาดนะคะที่สิไปตอบจั่งซั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งมุ้ยต้องพักผ่อนให้เจ้าของหายดีแล้วก็อ่าอีกอย่างอย่างหนึ่งเนาะค่ะมุ้ยสิบ่ได้แบบว่าสิได้ไปตอบจริงจังถึงขนาดที่แบบว่าเออ ทุกคนต้องได้เนื้อหาหมดทุกอย่างนะคะเพราะว่ามุ้ยแค่เป็นอีกผู้หนึ่งนะคะที่มาอยู่อยู่เมืองนอกแล้วก็ พาร์ทพาร์ทหนึ่งของมุ้ยนี่คือการเฮ็ดงานเมืองนอกแม่นบ่มันก็สิมีการใส่กระดงกระดาษนู่นนี่นั่นแต่ เอกสารต่างๆที่มุ้ยถืออยู่นั่นก็คือเอกสารที่มุ้ยมาอยู่ทางนี้เลยนะคะบ่แม่นเอกสารที่มุ้ย มาจากกลุ่มแรงงานแล้วก็มาหางานเมืองนอกนั่นเองเนาะค่ะมันคนละอย่างกันมุ้ยก็เลยบ่สามารถตอบได้เบิดทุกๆเรื่องนั่นเองเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะอิหยังก็ตามหัวข้อต่างๆที่มุ้ยเว้าไปนะคะอยากจะเล่าสู่ฟังเพราะว่ามันเป็นชีวิตเอ่อเรื่องราวเมียฝรั่งคนหนึ่งเนาะค่ะที่มาอยู่เมืองนอกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบคือเรื่อยๆนะคะ โดยที่แบบว่าเราบ่ได้ต้องไปหวังพึ่งผู้อื่นหลายแล้วถ้ามีเรากำไรชีวิตของเราก็คือว่าเราสามารถเฮ็ดอิหยังได้ ใช้ อั่น ตีนใช้มือเรานี่ล่ะให้มันเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ต่อสู้อุปสรรคมันต่อไปเรื่อยๆเนาะ หั้นล่ะทุกคน มื้อนี้มุ้ยก็สิได้คุยส่ำนี้นะคะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะว่ามุ้ยสิเว้าหยังสู่ฟังนั่นเองนะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะและก็สุขสนุกรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานและก็การเงินเด้อจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวละจิบน้ำก่อนทุกคนค่ะบ่ไหวคอแห้งแล้ว บ๊ายบายค่ะ